Hello everyone Class two สวัสดีค่ะ ชั้นป สอง ทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูรานีในวิชาภาษาอังกฤษ อ่าสำหรับภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้ อ่านักเรียนดูในหนังสือเรียนนะหนังสือที่ครูแจก นะคะ วันนี้เกี่ยวกับคำศัพท์ อ่ามีคำว่า young นะคะ young นักเรียนดูในรูปให้ดีนะคะ young ก็หมายถึง อ่าคนหนุ่ม คนสาว อ่าอีกคำหนึ่งคำว่า old old แปลว่าคนแก่นะคะ อ่าต่อไป tall แปลว่าสูง short แปลว่าสั้น นะ fat แปลว่าอ้วน thin แปลว่าผอมนะฮะอ่า ทีนี้นักเรียนลองดูข้างล่างนะคะ อ่าให้นักเรียนลองหาคำที่เป็นคำตรงกันข้าม อ่าดูในรูปอย่างเช่นคำว่า young young เนี่ยต้องคู่กับคนแก่อยู่แล้วใช่ไหมฮะ อ่า คนผอมคู่กับ คนอะไร นะคะคนสูงคู่กับอะไร นะคะ อ่าเป็นคำ อ่าให้เราหาคำตรงกันข้ามด้วยนะคะ โอเคนะคะ อ่าส่วนอีกหน้าหนึ่งนะคะหน้า ยี่สิบห้า อ่าอันนี้ให้นักเรียนคัดคัดตามนะคะ อ่าอย่างเช่น คำว่า he is old อ่าก็คือคัดตามตามในหนังสือนะคะ he is old อ่า เขาเป็นคนแก่ he is short อ่าแล้วก็เตี้ยด้วย he is fat อ้วนด้วยอ่าทีนี้นักเรียนลองบรรยายหรืออธิบายข้อสองนะดูในรูปว่าเป็นยังไง อ่า she is young อ่าหล่อนเนี่ย เป็นสาวแล้ว อ่าเป็นยังไงอีก จะให้เขาอ้วนหรือว่าจะให้เขาสูงอ่านะคะนักเรียนก็ดูคำจากหน้าเมื่อกี้ นะคะ อ่าข้างล่างข้อสามก็เหมือน I am young อ่า อ่าทีนี้นักเรียนมาดูข้างบนนิดนึงการใช้นะคะ อ่า I am young อ่า you are young he is อะไร thin she is fat อ่านะคะ อ่า สำหรับหน้านี้นะคะ อ่ะส่วนอีกหน้าหนึ่งนะคะอ่าเป็น story หรือว่าเป็นเป็นเรื่องนะคะอันนี้ต้องอ่านเป็นเรื่องอ่าอย่างเช่น Miss Jane her name is Miss Jane she is thirty years old อ่า she is young she is tall she say good morning นะคะอืมอีกอ่ารูปหนึ่ง Mister Dan his name is Mister Dan he is sixty years old he is old he is thin he say good afternoon อ่าสำหรับ story นี้นะคะให้นักเรียนไปตอบในแบบแบบฝึกนะที่ครูบอกเมื่อกี้ให้เติมคำที่ขาดหายไปให้นักเรียนดูในหนังสือเรียนด้วยนะฮะเกี่ยวกับ story หรือว่าเรื่อง Miss Jane ข้อหนึ่ง her name is Miss Jane ใช่ไหมคะที่ขาดหายไปข้อสองอะไรเอ่ยนักเรียนต้องไปเปิดหนังสือเรียนควบคู่ไปด้วยนะฮะข้อสามก็ Miss เอ้ยข้างล่างก็ Mister Dan อ่า Mister Dan เนี่ยเป็นยังไงอืมนะคะโอเคถึงข้อหกอ่าสำหรับวันนี้นะคะเอาไว้แค่นี้แล้วก็จบบทที่หนึ่งแล้วก็คาบหน้าเราจะมาขึ้นบทที่สองนะคะอ่าสำหรับวันนี้โอเค goodbye.